ย้อนดูวงการไอทีในปี 2022 มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง สวัสดีคืนก่อนปีใหม่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าผ่านคืนนี้ไปนะคะ ก็จะกลายเป็นปี 2023 แล้วค่ะ เดี๋ยวครีมจะพาทุกคนไปย้อนดูนะคะ ว่าในปี 2022 เนี่ยวงการไอทีมีการอัปเดตอะไรบ้าง โดยครีมนะคะจะพาย้อนไปดูตั้งแต่เดือนมกราไปจนถึงเดือนธันวาที่ผ่านมาเลยละค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีการอัปเดตไหนบ้างที่น่าสนใจในแต่ละเดือนที่ครีมนำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ เริ่มกันที่เดือนมกราเลยนะคะ เดือนแรกของปีค่ะทาง AMD นะคะก็ได้มีการเปิดตัว Ryzen 6000 Series สำหรับโน้ตบุ๊กบนสถาปัตยกรรม Zen 3 Plus และมีวงจรกราฟิกสถาปัตยกรรม RDNA 2 ค่ะ ที่รองรับฟีเจอร์ Ray Tracing นะคะ ซึ่งจะมีขนาด 6 นาโนเมตรต่อมาในเดือนเดียวกันนะคะ ASUS ค่ะได้มีการเปิดตัวคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ที่มาพร้อมกับดีไซน์และประสิทธิภาพขั้นสูงค่ะ กับ ASUS ZenBook 17 4 OLED นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นโน้ตบุ๊กจอพับ 17 นิ้วตัวแรกของโลกที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่เท่สุดๆเลยค่ะมาต่อกันที่เดือนกุมภากันบ้างดีกว่าค่ะ หลังจากที่ AMD นะคะก็ได้เปิดตัว CPU สำหรับโน้ตบุ๊กกันไปแล้วเนี่ย โดยฝั่ง Intel ค่ะ ก็ได้เปิดตัว CPU Intel Gen 12 Alder Lake นะคะ โดยจะเป็น CPU สำหรับโน้ตบุ๊กมีด้วยกัน 3 ซีรีส์ย่อยค่ะ นั่นก็คือ S Series U Series และก็ P Series ถัดมาที่เดือนมีนาค่ะ ทาง Apple นะคะก็ได้อัปเดตเวอร์ชันค่ะ ให้เป็น iOS 15.4 นั่นเองนะคะ ที่เขาเนี่ยมาพร้อมกับฟีเจอร์สแกนหน้าผ่านแมสนั่นเองค่ะ เหมาะสำหรับสถานการณ์โควิด และ NVIDIA นะคะก็ได้เปิดตัวการ์ดจอตัวแรงค่ะ อย่าง RTX 3090 Ti นะคะ โดยจะมีประสิทธิภาพที่มากกว่า RTX 3090 ค่ะ แถมยังมีความเร็วที่มากกว่าเดิมถึง 9% นะคะ เมื่อเทียบกับ RTX 3090 แถมเขาเนี่ยยังกินไฟน้อยลงด้วยค่ะต่อมานะคะในเดือนพฤษภาคมค่ะ ทาง ASUS ROG นะคะก็ได้เปิดตัว Zephyrus Duo 16 ค่ะ เป็นโน้ตบุ๊ก 2 หน้าจอนะคะ ที่เรียกได้ว่าทรงพลังที่สุดในโลกเลยนะคะ มาพร้อมกับดีไซน์บางเฉียบค่ะ แล้วก็ทรงพลังนะคะ ด้วยขุมพลัง AMD Ryzen 6000 Series ค่ะเราเดินทางมาถึงเดือนที่ 6 กันแล้วนะคะ กับเดือนมิถุนายนนั่นเองค่ะ เดือนนี้นะคะมีการอัปเดตกฎหมาย PDPA นะคะ หรือว่าพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ ที่มีการประกาศใช้เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมาคลิปคิดว่ากฎหมายนี้เนี่ยเป็นกฎหมายที่ทุกคนควรรู้นะคะและในเดือนเดียวกันค่ะ Apple นะคะก็ได้เปิดตัวขุมพลังด้วยชิป Apple M2 นะคะ ก็เรียกได้ว่ายกระดับความเร็วแรงทันสมัยมากกว่า M1 ไปอีกขั้นค่ะ แถมยังประหยัดพลังงานอีกด้วย ต่อมาในเดือนกรกฎาคมนะคะ Samsung ได้มีการเปิดตัวแรมค่ะแบบ GDDR6 นะคะ ใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ที่มีความเร็วสูงสุด 24 กิกะบิต per sec ที่ใช้ในการ์ดจอโดยเฉพาะเลย ซึ่งถือได้ว่าเป็นแรมตัวแรกเลยนะคะ ที่เขาเนี่ยใช้มาตรฐาน 16 กิกะบิตนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับกระบวนการผลิตนะคะ 10 นาโนเมตร ถัดมาในเดือนสิงหาคมนะคะ ก็ได้เปิดตัว Midjourney ค่ะ ปลุกกระแส AI วาดภาพนะคะ Midjourney เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นปัญญาประดิษฐ์สายภาพวาดนะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ และ AMD นะคะก็ได้มีการเปิดตัวค่ะเป็น Ryzen 7000 Series นะคะ มาพร้อมกับสถาปัตยกรรม Zen 4 นั่นเองนะคะ และเขาเนี่ยได้มีการเปลี่ยนมาใช้เป็น Socket AM5 ค่ะ กับกระบวนการผลิตเพียง 5 นาโนเมตรค่ะ ถัดมานะคะที่เดือนกันยายนค่ะ ทาง Apple นะคะได้มีการเปิดตัว iPhone 14 iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max นะคะ ที่เขาเนี่ยมาพร้อมกับดีไซน์และลูกเล่น Dynamic Island นั่นเองนะคะ แถมยังรองรับ Always On Display ด้วย เปิดตัว Samsung The Wall ซึ่ง Samsung นะคะได้มีการเปิดตัว The Wall All in One ค่ะ ซึ่งเป็นจอภาพ Micro LED นะคะ ขนาด 110-146 นิ้วค่ะ สามารถที่จะถอดประกอบได้นะคะ ราคาเริ่มต้นเบาๆที่ 6 ล้านบาท Intel ค่ะได้มีประกาศนะคะ เตรียมที่จะยกเลิกการใช้ชื่อ Pentium และ Celeron ในปี 2023 ค่ะ ก็เรียกได้ว่าปิดฉากขุมพลังสุดคุ้มที่มีอายุอย่างยาวนานเลยนะคะ โดย Pentium เนี่ยถูกใช้มาตั้งแต่ปี 1993 ส่วน Celeron ค่ะถูกใช้มาตั้งแต่ปี 1998 และคิมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินอย่างแน่นอน มีการอัปเดตสำคัญสำหรับเกมเมอร์นะคะ เมื่อ NVIDIA ค่ะได้เปิดตัวการ์ดจอ RTX 4000 Series นะคะ โดยเปิดตัว 2 รุ่นท็อปก่อนนะคะ นั่นก็คือ RTX 4090 และ RTX 4080 ทั้งคู่นะคะมาพร้อมกับชิปสถาปัตยกรรมตัวใหม่เลยนะคะทำงานด้วยหน่วยประมวลผล RT Core Gen 3 ค่ะ และ Tensor Core Gen 4 ตัวใหม่ รองรับเทคโนโลยี DLSS 3 นะคะ เพิ่มประสิทธิภาพในการ render ค่ะ และเพิ่มพลัง AI นะคะ สูงกว่าเดิมถึง 4 เท่า มาต่อกันที่เดือนตุลาคมนะคะ ทาง Blizzard ค่ะได้เปิดตัวเกม Overwatch 2 นะคะ โดย Overwatch 2 เนี่ยก็เรียกได้ว่าเขานะคะมาแรงแบบฉุดไม่อยู่เลยละค่ะ เพราะว่าเกิดปัญหาผู้เล่นรอคิวนานจนหัวร้อนเลยแหละ และในเดือนนี้นะคะก็มีการกลับมาของงาน Thailand Game Show 2022 ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นงานที่อีเวนต์ใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับเหล่าเกมเมอร์ค่ะ และงานนี้นะคะก็จัดตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมาณศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ Intel ค่ะได้มีการประกาศเปิดตัว CPU Generation 13 นะคะ ที่ชื่อว่า Raptor Lake ค่ะ ก็เรียกได้ว่ามีความแรงมากขึ้นกว่า Generation เดิมนะคะ อย่าง Intel Gen 12 Alder Lake ค่ะ ถัดมาในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เดือนนี้เนี่ยก็ได้มีการประกาศเปิดตัวเกม Call of Duty Modern Warfare 2 นะคะ ที่สานต่อความยิ่งใหญ่จากภาคก่อนนะคะ แล้วก็มีการประกาศค่ะให้เล่น Call of Duty Warzone 2.0 แบบฟรีๆเลยหลังจากที่ NVIDIA นะคะได้ประกาศเปิดตัวการ์ดจอซีรีส์ 4000 แล้วนะคะ ทาง AMD เนี่ยก็ได้ประกาศเปิดตัวการ์ดจอในรุ่นของ Radeon ค่ะ RX 7900 XTX และ RX 900 XT โดยพื้นฐานของการ์ดจอรุ่นนี้นะคะ จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบ RDNA 3 ที่ 5 นาโนเมตรค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ การ์ดจอรุ่นใหม่ของทาง AMD เนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพที่มากกว่าเดิมถึง 1.7 เท่าเลยค่ะ แถมยังมีการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะคะ เมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมานี่เอง โดยเดือนธันวาคมนะคะ ก็มีการประกาศจาก Google ค่ะ เกี่ยวกับการปรับปรุงโคมนะคะ โดยจะเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ค่ะ และลดการใช้พลังงานและแรมที่น้อยลงกว่าเดิม ซึ่งครีมนะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงจะทราบกันดีนะว่า Google Chrome เนี่ยค่อนข้างที่จะกินทรัพยากรเลยแหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะทาง Google Chrome เนี่ยเขาได้ประกาศว่าบริษัทค่ะกำลังที่จะพัฒนาฟีเจอร์นะคะ ที่จะช่วยประหยัดแรมมากขึ้นทำให้ Chrome นะคะลดการใช้งานของแรมค่ะน้อยลงถึง 30% เลยค่ะ แถมยังสามารถใช้งานได้ลื่นไหลเมื่อเราเปิดหลายแท็บพร้อมกัน และครีมก็เชื่อเลยนะคะ ว่าการอัปเดตครั้งนี้ของ Google Chrome เนี่ยถูกใจเพื่อนๆที่ใช้ Chrome อย่างแน่นอนเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับข่าวสารในวงการไอทีที่ครีมได้หยิบยกมาให้เพื่อนๆดูนะคะ จะบอกได้เลยนะว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นแค่เรื่องเด่นๆที่ครีมหยิบยกมานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยวงการไอทีค่ะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ และครีมต้องบอกเลยนะคะ ว่าถ้าเราติดตามข่าวสารเกี่ยวกับวงการไอทีอยู่ตลอด จะไม่ทำให้เพื่อนๆตกเทรนด์อย่างแน่นอนค่ะ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ ปีหน้าก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจสินค้าไอทีก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.jib.co.th หรือแอปพลิเคชัน JIB สั่งครบ 3,000 เรามีบริการส่งฟรีตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ ยังไงก็พบกันใหม่ปีหน้า 2023 บ๊ายบายค่ะ